ปกติจะไม่ค่อยได้ยินเสียงทองมีทองมาดร้องเท่าไหร่ค่ะ แต่พอแม่เอาใส่ตะกร้า จะมาพามาโรงพยาบาลเด็กๆร้องกันมากเลยค่ะ คงจะกลัวแม่เอาไปทิ้งเหรอลูกแม่ไม่เอาไปทิ้งนะลูกนะ วันนี้แม่พาพวกหนูมาเจาะเลือดเฉยๆมาเจาะเลือดตรวจเพื่อที่พวกหนูจะได้ทำหมันนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกทองมีทองมาดของแม่ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เออคนเก่งของแม่ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวแม่พากลับบ้านลูกแม่ไม่ได้เอาไว้ที่โรงพยาบาล วันนี้แม่กิ่งพาเด็กๆมาเจาะเลือดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะให้น้องเขาทำแต่ว่าแม่กิ่งก็ไม่ได้เอาให้น้องค้างไว้ที่โรงพยาบาลค่ะ แม่กิ่งก็จะเอาน้องกลับบ้านเพราะว่าถ้าเอาค้างไว้ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวน้องจะเครียดเปล่าๆเดี๋ยวเราไปกักงดอาหารงดน้ำงดอาหารที่บ้านเอาแล้วตอนเช้าค่อยพามา แล้วเดี๋ยวพอทำหมันเสร็จแล้วเราค่อยเอากลับ ทำลักษณะนี้เอาค่ะเด็กๆจะได้ไม่เครียดเพราะว่าเด็กๆไม่เคยห่างบ้าน พอออกนอกบ้านแล้วตกใจ ตกใจกลัว ไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่ไม่ทิ้งพวกหนูนะลูก แม่ไม่ทิ้งพวกหนูนะลูกนะคนเก่งของแม่นะ เดี๋ยวเราไปหาหมอกัน เดี๋ยวเราไปเจาะเลือดกันนะลูก พอได้ออกมากลัวพอกลัวก็ร้องเสียงดังเลยค่ะ เด็กๆเจาะเลือดกันค่ะ เจาะเลือดกลัว ไม่กลัวนะลูกนะ เออ เสียงดังทั้งทองมีทองมาด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำหมันนะลูกนะวันนี้เจาะเลือดไปก่อน นะคะ